วันนี้พัดอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความผิดหวังและความเสียใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก การเรียน การงาน การเงิน การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ขอให้ทุกคนให้เวลากับตัวเอง รักษาแผลใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพัดในช่อง PatPar Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พัดอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความผิดหวังและความเสียใจค่ะ พัดเชื่อว่าทุกๆคนคงเคยผ่านเรื่องราวความเสียใจมาแล้วด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก การเรียน การงาน การเงิน การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ ที่เราคาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังค่ะ พัดก็เลยจะมาพูดถึง 5 ขั้นตอนการรับมือเกี่ยวกับความผิดหวังนะคะ หรือหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินในชื่อทฤษฎีว่า five stage of grief ค่ะ วันนี้พัดจะมาพูดให้ฟังง่าย ๆ แบบเข้าใจง่ายเลยค่ะไป step ที่ 1 ปฏิเสธหรือ denial ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเราพบกับความผิดหวัง เราจะไม่ยอมรับมันค่ะ หรือปฏิเสธมันนั่นเอง โดยคำพูดที่ทุกคนมักจะได้ยินก็คือ ไม่จริง มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับฉัน เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉันได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ใช่ค่ะทุกคน มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ มันเป็นกลไกธรรมชาติ เราจะปล่อยให้เวลาค่อยๆรักษาใจเราไปค่ะ ขั้นที่ 2 คือความโกรธหรือ anger ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน เมื่อเราเริ่มยอมรับความจริงได้นิดหน่อย ความโกรธจะตามมา ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเราวะ เพราะอะไรเขาถึงไม่เข้าใจเราวะ เขามีสิทธิ์อะไรมาทำให้เรารู้สึกแบบนี้วะ ใช่ค่ะ เราจะโกรธสิ่งรอบตัวไปหมด โกรธหมา โกรธแมว โกรธเดือน โกรธตะวัน ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้กับเรา แต่ทุกคนคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ความโกรธเนี่ยเหมือนทำให้เราได้ระบายออกมาว่าเรารู้สึกเครียดหรือรู้สึกกังวลใจเรื่องอะไร แต่อยากให้ทุกคนระลึกไว้เสมอนะคะ ว่ามันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนหนึ่งของการฟื้นฟูจิตใจค่ะ ขั้นที่ 3 คือขั้นต่อรองหรือ bargaining ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนหลังจากเราหมดความโกรธไป เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการต่อรอง เช่น ถ้าเราทำงานหนักกว่านี้ ถ้าเราเลิกดึกกว่านี้ เขาจะเห็นคุณค่าเรามากกว่านี้ไหม ถ้าเราเป็นคนดีกว่านี้ ถ้าเรางี่เง่าน้อยลงกว่านี้ เขาจะกลับมาคบกับเราไหม ขั้นตอนนี้เหมือนเป็นการที่ทุกคนพยายามควบคุมสิ่งที่เกินจะควบคุมได้ค่ะ ทุกอย่างไม่สามารถจะควบคุมได้ด้วยตัวเราก็จริง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้แน่นอนนั่นคือใจของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือซึมเศร้าหรือ depression นะคะ ขั้นตอนนี้ใจของเราจะรู้สึกหนักมากๆ เราจะรู้สึกซึม รู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกอยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากออกไปจากห้อง ไม่อยากทำอะไรเลย เพราะว่าขั้นตอนนี้ค่ะ ใจของเรามันเริ่มยอมรับได้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้นะคะ ขอส่งกำลังใจ ขอส่งกอดๆไปให้ แล้วก็ขอสัญญาด้วยว่ามันจะไม่อยู่กับคุณตลอดไปค่ะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะไปขั้นต่อไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 การยอมรับหรือ acceptance ขั้นตอนนี้หัวใจของเราจะเริ่มยอมรับได้แล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะหายเจ็บจากเรื่องเหล่านั้น 100% แล้วนะคะ เพียงแต่เราจะสามารถพูดกับตัวเองได้ว่าเราก้าวผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านั้นมาแล้ว และเรากำลังจะก้าวต่อไปค่ะ ตัวพัดเองเคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งค่ะ ต้องใช้ 5 ขั้นตอนวิธีนี้เหมือนกัน แต่ในทุกครั้งที่เราผ่านมาเราก็จะสังเกตใจตัวเองนะคะ ว่าเป็นยังไง สรุปว่าใจดวงน้อยๆของพัดดวงนี้ค่ะ แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งทุกครั้งไปเลย สุดท้ายนี้พัดอยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ขั้นตอนไหน ขอให้ทุกคนให้เวลากับตัวเอง รักษาแผลใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พัดทำคลิปใจฟูๆออกมาอีกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า